สวัสดีครับ ผมบักยงมิน เอกอัครราชทูตเกาหลีครับ หลังจากได้ตำแหน่งใหม่ที่ประเทศไทย ผมก็ตั้งใจเรียนภาษาไทย การเรียนภาษาไทยนั้นช่วยให้ผมเรียนรู้วัฒนธรรมไทยได้มากขึ้น และหลงรักเสน่ห์ความเป็นไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผมชอบร้องเพลงไทยครับ
เมื่อวันที่ชีวิต เดินเข้ามาถึงจุดเปลี่ยน จนบางครั้งคนเราไม่ทันได้ตระเตรียม หัวใจ อยู่ที่เรียนรู้ อยู่ที่ยอมรับมัน ทำความคิดสันที่เราให้ทำอยู่กับสิ่งที่มีและทำสิ่งที่ฝัน และทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุด อยู่ที่เรียนรู้ อยู่ที่ยอมรับมัน อยู่กับสิ่งที่มี ไม่ใช่สิ่งที่ฝัน และทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุด อยู่ที่เรียนรู้ และอยู่ที่ยอมรับมัน อยู่กับสิ่งที่มี
ไม่ใช่สิ่งที่ฝัน
และทำสิ่งนั้นให้ดี ที่สุด